อ่ะก่อนอื่นยินดีด้วยค่ะพี่วินค่ะกับรางวัลเย
ครับขอบคุณครับ ขอบ้คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้รางวัลอะไรรอบนี้ได้รางวัล
ยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครับก็เป็นรางวัล
อะไรคะ
How New Generation Award นะครับผมก็โหตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นรางวัลแรกในสายสาขาที่เป็นธุรกิจของ CEO นะครับผมก็ดีใจมากๆครับ
เป็นไงบ้างคะ
กับความสำเร็จเนาะกับการได้รางวัลนักธุรกิจเลย
โห
กับสาขา แรกเลย
เรียกว่า เรียกว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรหรอกครับแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้เราเนาะแบบตั้งใจในการทำอีก part หนึ่งของชีวิตของเราที่ไม่ใช่แค่ในวงการบันเทิงแต่ว่าเป็นสายธุรกิจที่เราตั้งใจทำมากๆ
แต่เรียกได้ว่ากระแสตอบรับก็ดีมากๆเลย
อย่างเราวันนี้
ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ รักสุรีในที่รูปแบบสุรีจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบทานแล้วก็ให้คำติชมกับแบรนด์มาโดยตลอดครับ
ตอนนี้การเติบโตเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบรนด์สุรี
อย่าง
ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็เราก็มี plan ที่เราจะขยายไปต่างจังหวัดแล้วก็มี plan ที่จะขยายไปต่างประเทศด้วย
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะน้องวิน
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ13-14พอดีมันมีช่วงที่ปิดช่วงที่เปิดอะไรเนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณ
ในส่วนของต่างจังหวัดมองจังหวัดอะไรไปบ้างคะ
ครับ โอ้จริงๆมีจังหวัดอยู่ใน list เยอะมากๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังดูdetail หลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอทำธุรกิจแล้วติดใจไหมอ่ะ
ติดใจไหมเหรอมันไม่ติดใจมันก็ต้องไปต่อแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีก part หนึ่งที่เราสนุกแล้วก็ enjoy อยู่ครับ
เห็นว่าจริงๆก็จะมีเตรียมแผนไปต่างประเทศให้แฟนต่างประเทศได้ชิมกันด้วย
ใช่ใช่ครับสำหรับต่างประเทศก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ยากสำหรับเรามากๆเนาะด้วย product ของเราเนี่ยมันเป็น product ที่มันเขาเรียกว่ามันเปราะบางมากๆอะไรเงี้ยคือมันแบบโดนกระแทกนิดเดียวมันก็เสียหายเลยอะไรเงี้ยครับกำลังหาวิธีอยู่ครับ
แสดงว่าเราก็ทำการบ้านหนักหน่วงอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับก็พยายามดูเรื่อง transportation ของตัวสินค้าของเราเนี่ยแหละครับก็ กำลังหาวิธีที่จะทำยังไงให้ส่งออกไปแล้วได้แบบว่าคุณภาพเหมือนเดิมมากที่สุดเหมือนที่ทานที่ในประเทศ ใช่
ก็ถือว่า
เรียกว่าใน part ธุรกิจเติบโตมาใน part นักแสดงบ้างดีกว่า
ครับก็ยังเป็นนักแสดงนะครับทุกวันนี้ผมเริ่มงงแล้วฮะผมก็ยังบันเทิงได้นะเออดูเมื่อกี้สัมภาษณ์ก็โอ้จริงจังมากเลย
ล่าสุด
plan อีก5ปีเป็นยังไงครับอย่างเงี้ย เออก็ยังแสดงก็ยังมีซีรีส์อีก2เรื่องนะครับ Enigma2 กำลังจะเปิดกล้องแล้วแล้วก็มี Scarlet Heart Thailand นะครับผม
ตอนนี้เรียกว่าเดินสายรับรางวัลเหมือนกัน
อย่างนี้
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าปีนี้ได้หลายรางวัลเลยน้องวิน
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับหลายรางวัลก็มีที่แฟนๆช่วยกันโหวตด้วยนะครับผมแล้วก็มีที่กรรมการเลือกให้ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เห็นเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำนะครับ
อย่างล่าสุดรางวัลที่โซลยังไงบ้างคะเป็นยัง
เออเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ไงบ้างความรู้สึก
โอ้ดีใจมากๆครับคือพอได้รู้ว่าจะได้ไปรับรางวัลที่ประเทศเกาหลีก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่เหมือนหนึ่งในความฝันของเราอะเพราะว่าประเทศเกาหลีคือแบบเราก็ติดตามผลงานของประเทศนั้นอยู่โดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับพอมีโอกาสได้ไปรับรางวัลที่ประเทศนั้นก็รู้สึกว่าเหมือน ไปอีกหนึ่ง step ในการบรรลุเป้าหมายของเราครับ
อืม
อืม
อย่าง part ซีรีส์เป็นไงคะถ่ายทำสองเรื่องนี้ถ่ายไปพร้อมกันเลยไหมคะหรือว่ามีเรื่อง
อ๋อถ่าย Enigma2 จบก่อนครับแล้วก็จะเป็น next step ต่อไปที่จะไปของ Scarlet Heart ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีเริ่มเวิร์กช็อปของ Scarlet Heart แล้วมีเรียนขี่ม้ามีเรียนฟ้อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเวิร์กช็อป Enigma2 เร็วๆนี้
ขี่ม้าเป็นยังไงบ้างคะเห็นมีน้องๆก็ลงคลิป พี่วินได้ไหม
โอ้ล่าสุดนี้ผมเพิ่งได้แผลจากการขี่ม้ามาแบบว่า เวอะเลยเพราะว่าแบบว่าคือพอขี่ม้าเสร็จปุ๊บว่ามันอยู่ในคอกใช่ไหมครับม้าก็จะวิ่งเร็วมากแล้วก็น้องก็แบบเหมือนเบียดขาเราไปขูดกับรั้วเขารอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบถลอก ทั้งตรงขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปกติวินเคยแบบเรียนขี่ม้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับอันนี้เป็นครั้งแรกใช่ใช่ครับ
ไม่เคยเลยอันนี้คือครั้งแรก กลัวไหมตอนแรกมันมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นสัตว์ใหญ่
กลัวตอนแรกกลัวแต่ว่าพอเราเริ่มชินกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจับจังหวะได้แล้วว่าอ๋อโอเคต้องควบคุมประมาณนี้
อืมตอนนี้ตอนไปเรียนเจอน้องๆบ้างไหมคะหรือว่าแยกยังแยกกันไปอยู่
ส่วนใหญ่แยกกันไปส่วนใหญ่แยกกันไปครับ
เป็นไงทำความรู้จักกับม้าไหมเพราะว่าอย่างครูแอนเองเขาจะชอบให้เราแบบทำความรู้จักกับน้องม้าก่อน
ใช่ทำความคุ้นเคยเคยชินกับน้องไว้อะไรอย่างเงี้ยครับพอเดี๋ยวเขาแบบเหมือนเราพอเราต้องเรียกว่าเดาอารมณ์น้องให้ถูกอะไรเงี้ยถ้าน้องแบบเริ่มเอาเริ่มไม่เอาแล้วเริ่มดื้อแล้วเราก็เริ่มรู้แล้วว่าโอเคต้องพักก่อน
อือฮึ แต่เราก็
คือในเรื่องต้องขี่ม้าเก่ง step ไหนอะคะ
ก็ต้องอุ้มนางเอกขึ้นมา
อืม
เขาที่ได้ยินมานะใช่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วม้าสูงมากนะ
เออ
เออ
มีซ้อมอุ้มหรือยัง ซ้อมอุ้มขึ้นมาหรือยัง
<laughs> ตอนนี้ซ้อมขี่ธรรมดายังไม่รอดเลยฮะ <laughs> อย่าเพิ่งไปถึงขั้นอุ้มเลยฮะ
เออ
แต่มันต้องใช้ม้าตัวเดิมตลอดเหรอคะ
ใช่ครับ คือตอนนี้พยายามก็มีคุยกับเขาเหมือนกันว่าแบบอยากให้ใช้ม้าตัวเดิม แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ location ที่เราถ่ายด้วยว่าม้าตรงไหนใกล้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่ะแต่ว่าคือเราต้องเรียนรู้เหมือนเรียนรู้เขา
ใจกัน
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นม้าตัวไหนเดี๋ยวเขาพอเขารู้เคาะ location เขาก็จะพอรู้แล้วว่าจะต้องเอาม้าจากตรงไหนมาอะไรเงี้ยเราก็น่าจะไปเรียนรู้กับม้าตัวนั้นมากขึ้น
ตอนนี้ฝึกไปถึงขั้นไหนแล้วคะเลเวลคือแบบ
ก็เริ่มวิ่งแล้วเริ่มวิ่งได้
หมายถึง
ใช่
เริ่มปล่อยมือได้ยังคะ
หมายถึงผมวิ่ง อะไรครับเนี่ย
ตามมา
ม้าวิ่งไงควบให้ม้าวิ่ง
หมายถึงมาวิ่งแล้วพี่วิ่งวิ่งตามเนี้ย
ใช่แล้วผมก็ตกลงไปอะไร
ยัง
ใช่เริ่มแบบว่าวิ่งกับม้าได้แล้ว
อืม
อะไรพูดว่าอะไร
เออ
ครับ
ไม่แต่หมายถึง ไปต่อไม่
ไม่รอไม่ถูกเลย
วินเริ่มปล่อยมือจากม้าได้บ้างยังคะ
เออ
เริ่มได้เริ่มได้ครับตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรพยายามที่จะต้องปล่อยมือให้ได้ไงเพราะว่าเราจะต้องแบบ
ต้องใช้
ใช้มือในการทำอะไรต่างๆเยอะในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ไปฝึก
ก็เขาก็พยายามที่จะให้เราฝึกขี่โดยที่ไม่ต้องจับ
แต่เราต้องใช้
นี่ฝึกไปกี่ครั้งแล้วคะฝึกไปแบบไหน
ประมาณ2-3ครั้งครับตอนนี้ใช่
แล้วก็คือเริ่มคล่องกับการ ต้อง
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วเริ่มได้
คิดว่าอีก อีกเลเวลไหนคะถึงว่าเออมันน่าจะเข้าฉากโดยที่เราไม่
ผมว่าน่าจะอีกหลายครั้งเหมือนกันนะ <laughs> เอาตรงๆก็น่าจะอีกหลายครั้งอะ
เพราะจริงๆ
มันเพิ่ง2-3 ครั้งเองนะใช่ใช่
เพราะมันต้องใช้กล้ามขาเนาะในการควบคุมน้องด้วย
ใช่ใช่ก็ยากเหมือนกันแต่ว่าผมเป็นสายแบบชอบเล่นกีฬาอะไรอยู่แล้วมันก็น่าจะพอมี
อ่า
skill ในการที่แบบเรียนรู้เร็วอะไรเงี้ย
ลองตกหรือยังคะ
อะไรนะ
ลองตก
อย่าลองดีกว่าครับอย่าลองดีกว่า
ไม่ ไม่เอ้าเขาบอกว่าถ้าแบบถ้า
ใช่
ตกแล้ว
ครับ
เออมันจะแบบเออ
เป็น
ว่าแต่ล่าสุดนี้โดนนี่ไปแล้วไงไอ ขูดกับรั้ว หนังถลอกอะไรอย่างเงี้ย
ฮะจริงเหรอพูดจริงหรือเอา
ใช่
พูดจริง
พูดจริงพูดจริงถลอกแบบว่าแผลประมาณนี้เลยนะ
จริงเนี่ย พูดกับ รั้วยังไงอะ
คือน้องวิ่งอยู่ในคอกใช่ไหมครับวงแล้วเขาก็เบียดขาเรากับรั้วครับแล้วก็ขูดไปเลยอะไรเงี้ย ใช่
เนื้อหายไปเลยไหมคะ
หายไปเลย
อุ้ย
อ๋อ
เวอร์เลยเหรอ
<laughs> พี่จะช่วยหาไหมหรือยังไง
ไม่คิดอยู่มันหายไปไหน
<laughs> อ๋อโอเค
คิดว่ามันหายไปไหนนะ
ผมก็หาไม่เจอเหมือนกันว่าจะเอากลับมาติดอะไรครับเนี่ย
จริงๆแล้วด้วยเราได้แผลจากน้องม้าอย่างเงี้ยคือ
ครับ ครับ
หวาดระแวงมากับการขึ้นม้าครั้งต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็หยุดมา2 อาทิตย์แล้วก็ <laughs>
ยังทำใจกับมัน
กลัว
ใจเราจะพร้อมจะกลับไป
ไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ตอนนี้หายแล้วครับก็
สู้กับน้องตอนไหนคะ
แผลหายแล้วก็พร้อมที่จะกลับไปเรียนต่อแล้ว
แต่นักรบเขาต้องมีบาดแผลไง
ใช่เป็นธรรมดาใช่ไงเราก็จะแบบ
มีแผลเดียวเอง
พอแล้วอ่ะพี่วินบอก
เรียกว่าชินกับเขา
อืม
แต่พอมาแล้วว่ายากมีฟ้อนด้วย
มีฟ้อนโอ้โหฟ้อนนี่ยากกว่า
ตายละยังไงดีพี่วิน
ตายเลยโอ้โหอันนี้เครียดเลยเครียดกว่าขี่ม้าอีก
แต่พี่วินสายแดนไง
อะไรนะครับ
พี่วินสายแดนตัวพ่อ
โอ้ยปล่อยให้น้องโฟร์เขาเฉิดฉายเลยฮะเรื่องฟ้อนเนี่ย
เป็นไงคะลองตั้งแขนตั้งวงตั้งอะไรหรือยังพี่
ครับ โอ้ท้าทายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับ
มือตอนนี้เป็นไงมือตอนนี้เป็นไงอ่อนไหมมืออ่อนไหมตอนนี้สามารถจีบได้ไหม
ใช่ มือตอนนี้นี่นิ้วชี้นี่มาถึง
โอ้โ
ข้อศอกเลย
เออ
ห
ใช่
อันนั้นฟ้อนหรืออะไรคะ
นิ้วงอนอยู่นะ
<laughs> น่าจะหักจากตกม้าพี่หัก
ฟอนเรือหัก
คือนิ้วหักเหรอ
ใช่หักเลย
ไม่นิ้วชี้อยู่ตรงนี้
คือจริงๆต้องมีฟอนด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ต้องมีฟ้อนด้วยครับก็จะมีท่าที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นวัฒนธรรมสมัยก่อนเนี่ยครับ
เออ
แต่ก็มีไปเรียนมาบ้างแล้วใช่ไหม
เรียนมาบ้างแล้วครับ
เอาสัก step
นั่นไงว่าแล้วยังไม่เรียนฮะ ก็เลยไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงครับพี่
เออแต่ก็มี
โอ้น่าเสียดายเนอะพี่ฝนยังไม่ได้เรียนมาใช่ใช่
ได้ดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมแบบได้ศึกษาบ้างอะไรเงี้ยว่ามันต้องขึ้นมือยังไงอะไรเงี้ยบ้างไหมคะ
ครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สอนพื้นฐานในการแบบก้าวในการแบบ
อ่า
ฟ้อนอะไร
อ่าเอางั้นก็ลองได้แล้วนี่ถ้างั้น
อะไรนะครับ
งั้นก็ลองได้แล้วนี่
เขาแค่สอนเป็นแบบว่า
ยังไงเขาสอนยังไง
พื้นฐานเขาพูดเฉยๆไงพูดเฉยๆเล่าให้ฟัง
ไม่มึง
feel แบบอ๋อมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วมือต้องยังไงมือต้องยังไง
อะไรนะ จำไม่ได้เลยเพราะว่าเขาแบบพูดอย่างเดียวไงยังไม่ให้เราทำเรา
เราต้องเห็นภาพเรา
ไม่เอาจริงๆนะ
ก็เลยแบบ ครับ
คนอ่ะไม่จับตามองกับการขี่ม้าของคุณ
เออตอนนี้เริ่ม
เนี่ย
อันเนี้ยไปดูฟ้อน
ฟอนละ
คือตอนเนี้ยทุกคนอยากรู้เลยว่าแบบ
ละ
ครับ
winmetawin ฟอน
วินฟ้อน
เออ
ขี่ม้าจริงๆผมก็ตั้งใจมาก ผมได้รับบาดแผลมาด้วยจริงๆผมค่อนข้างทุ่มเทกับการขี่ม้าพอสมควร
เออ อ่าอันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าทุ่มเท
แต่ฟอนไม่ แต่ฟอนไม่แบบไม่ได้รับแผลนะสบายเลยวิน
ก็ม้านี่ค่อนข้างหนักเราฝึกหนักมากจริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบลองโฟกัสกับการขี่ม้าของผมดูว่าท่าทางมันใช่หรือเปล่า
เออ มันจะต้องเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมคะทั้งขี่ม้าเองฟ้อนเองยังมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
ลำดาบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องเรียนใช่ครับต้องเรียนนั่นแหละครับลำดาบถูกไหมครับถูกต้องครับก็คือ
อยู่ใน
<laughs> ลำดาบใช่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 
อย่างลำดับเวลาลำเขาต้องมี
คือเวลาลำเนี่ยผมไม่รู้เลยผมแบบแค่ได้ยินมา
ไม่ไม่คืออยากรู้ว่าตอนที่คุณรับเล่นเรื่องเนี้ยคุณรู้ไหม
อ๋อได้ยิน
ครับ
ว่าคุณ
เออต้องทำอะไร
ต้องทำอะไรแบบนี้
เขาบอกไหมว่าเฮ้ยคุณต้องขี่ม้า
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็เพิ่งรู้ตอนนี้นี่แหละพี่
นะคุณ เอาจริงๆเอาจริง
<laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าต้องฟ้อนถ้ารู้นี่ก็แอบคิดเหมือนกันว่า เปลี่ยนบทดีไหมเนี่ยหรือยังไงดี
ลืมเช็ค
ๆเออ
แต่ก็รับไปแล้ว
คือแปลว่าเรื่องบทความยากของบทเรื่องขี่ม้าเรื่องฟันดาบอะไร
<laughs> เราไปแล้ว ครับ
วินไม่ห่วงเลยสบาย
ใช่ไม่ห่วงเลยครับไม่ห่วง
เออห่วงเรื่อง
ฟ้อน
ฟ้อน <laughs> แสดงว่าเรื่องนี้ต้องห้ามพลาดเพราะเราจะได้เห็นพี่วิน
ครับ
ฟอน
ฟ้อน
<laughs> เอาละเหมือนทุกคนตอกย้ำอย่างเงี้ย ทุกคนนี่เตรียมตารอดูเลยนะตอนนี้โอ้โห
รอดูแฮชแท็กวิน
คือ
ฟ้อน
วันที่ซีรีส์ on และฉากนี้ on
ครับ
คือเทรนขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้นี่นะ
แน่นอน
<laughs> ไม่ได้ชื่อเรื่องนะ
เรื่องฟอน
วินฟอน
มีฟอน
โอ้โหหนักใจ <laughs> รอดูวินขี่ม้าอะไรเงี้ยวินขี่ม้า
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะน้องวิน
ใช่ใช่ นั่นสิครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะ
เราบอกว่าปี69
69เลยเหรอ
ใช่ปีน่าจะปี69 <laughs> น่าจะครับใช่เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นคิวที่เริ่มถ่ายทำทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากแล้วก็ location มันค่อนข้างไกลมากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมีระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนาน
แค่ฟอนก็6 เดือนแล้วเนาะ แค่เรียนฟอนก็6 เดือนแล้ว
<laughs> น่าจะปีกว่า
ปีกว่า
โอเคไม่ได้ดูแล้ว ไม่ได้ดูแล้ว เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพอซีรีส์ on เนาะก็เดี๋ยวติดแฮชแท็ก
เตรียมตัวแฮชแท็กวินฟอนแน่นอน
เอา
ก็รบกวนเขียนว่า
บทสัมภาษณ์นี้ไปรอ
พี่วิน
พี่นักข่าวอยู่ให้ถึง
ฟ้อน
เอ
นะ
โอเค
อบอกว่าเอาบทสัมภาษณ์นี้ไปรอชม
เอออยู่
เออ
ครับ
โอเค
โอเคนะคะขอบคุณ
ได้เลยครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ